มาค่ะวันนี้จะพามาทำต้มยำที่ทุกคนไม่เคยกินมาก่อนแน่นอน ก่อนอื่นก็ไปขุดหัวข่ามาค่ะจะบอกว่าข่าปลูกเองนะจ๊ะ <laughs> คือแม่เราปลูกนะไม่ใช่เราหรอก คือได้ข่าอ่อนมาน่ากินมาก มีสองหัวคือหั่นหมดเลย แล้วก็นำใบมะกรูดมาฉีกแล้วก็นำขึ้นช่ายมาหั่นเตรียมไว้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แค่ได้กินผักที่หั่นไว้จะบอกว่าตอนนี้น้ำย่อยก็เดินแล้วนะ และก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่ก็ปลูกเองนะทุกคนแม่เราปลูก มีเยอะใส่เยอะไปเลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วไปเตรียมทำกันเลยค่ะ และการปรุงเครื่องของเรานะคะ อันดับแรกเลยจะใส่เกลือจานิดหน่อย การใส่เกลือของเรานะคะ จะทำให้ต้มยำของเรามีความกลมกล่อมนั่นเอง ใส่ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยคนอร์ก้อนต้มยำไปสองก้อนค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ มาแล้วค่ะวัตถุดิบของเราคือลูกชิ้น เริ่มงงแล้วใช่ไหมล่ะว่าทำไมใส่ลูกชิ้น ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันแซ่บแล้วก็ตามด้วยกุ้ง แล้วก็งงอีกอันนึงก็คือใส่กะทิอ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือนมสดไม่มีเอากะทิใส่แทนก็ได้จ้ะจะบอกว่าต้มยำหม้อนี้คือตามใจฉันเลยค่ะแต่พอลองกินแล้วเออทุกคนมันอร่อยนะใครที่อยากกินต้มยำแบบแปลกๆแต่มันอร่อย สามารถลองเอาสูตรนี้ไปทำลองดูได้นะคะต้มยำใส่ลูกชิ้นแล้วก็กุ้ง เหมือนจะไม่เข้ากันแต่มันอร่อยค่ะทุกคน แล้วคืออากาศเย็นๆแบบนี้สดร้อนๆคือจะบอกว่าฟินมากนะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะหน้าตาน่ากินไหม และถ้าใครอยากกินเมนูแบบนี้ลองไปทำดูนะคะ อร่อยแน่นอน